เฮ้ย ไก่ขอน้ำร้อนหน่อยไก่นะ5 โมงละไก่ก็จะได้อันนี้ด้วย โอเค ตอนนี้เรากำลัง อันนี้คืออะไรเอ่ย Maxwell 3.0 โวลต์ มันโดนเทปพันนะมันไม่เห็นไม่ชัด ตัวนี้ 3.0 โวลต์นะครับ VDC เนาะ กำลังรวมต่อก้อนเนี่ย 4.25 วัตต์ชั่วโมง แล้วก็ ประจุไฟฟ้า 3,400 ฟารัด นะ 6 ก้อน แล้วต่อทั้งอนุกรมทั้งขนาน แบ่งเป็น2ซีก3ก้อน3ก้อนฝั่งนี้6โวลต์3ก้อนฝั่งนี้ก็6โวลต์รวมกันก็12โวลต์2ก้อนนี้ต่อขนาน6โวลต์ ต่อขนาน3กับ3ก็ได้3โวลต์เราเอามาอนุกรมกับตัวนี้ก็เป็น6โวลต์ ชุดนี้ก็6โวลต์ชุดนี้ก็6โวลต์นะเป็น12โวลต์ ปัญหาของ capacitor คือไอ้พวก ultra capacitor เนาะ เวลามันชาร์จเนี่ยมันดึงกระแส เยอะมาก เยอะแบบมิเตอร์ผมก็ไม่ค่อยดีนะมันของถูกๆเนาะเก่าละใช้ไม่ได้ละรวนละก็เดี๋ยวค่อยหาซื้อใหม่แต่ว่าปัญหาก็คือว่า เครื่องชาร์จธรรมดาเอาไม่อยู่คือชาร์จธรรมดากันกินกระแสเยอะเกินเครื่องชาร์จตัวเก่าของผมเนี่ย ไดโอด bridge นี่ใช่ไหมเนี่ยมีรอยไหม้เลยนะถ้าเสียบนี่ควันออกเลยก็ตัวนี้สเปค ทนกระแสได้35แอมป์ ก็เข้าใจว่ามันเก่าแล้วใช้มา10 กว่าปีละคิดว่า มัน คงมันเก่าแล้วแล้วก็หาซื้อไดโอดใหม่มาซื้อตัวใหม่มาสเปคสูงนิดนึง50แอมป์ เกิดอะไรขึ้น ไหม้เหมือนกันละทนกระแสไม่ไหว เนี่ยตอนนี้ตัวเนี้ยไดโอด bridge เหมือนกันใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่100แอมป์ แต่ปัญหาคือว่ากลัวมันจะพังก็ต้อง ดูคลิปเวลาเขาประจุ capa เนาะเขาจะค่อยจิ้มปล่อยจิ้มปล่อยใช่ไหมถ้าทำอย่างนั้นโหเหนื่อยตายพอดีใช่ไหมเลยก็จะใส่ว่าพัดลมช่วยระบายอากาศ ตอนนี้ก็เลยได้ไอเดียว่าเอ๊ะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นชอบทดลองเนาะ ผมก็มีตัว ESP 82 8266 อยู่ตัวหนึ่ง เขาเรียก Node MCU ใช่ไหมเวอร์ชัน0.9 ใช่ไหมเนี่ยผมมีอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่มีอยู่ตัวหนึ่งมีเยอะ <laughs> แต่ผมเห็นมันวางอยู่ผมก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ดีกว่า แทนที่เราจะกดมือเองหรือว่าถ้าเล่นพวก MOSFET เป็น พวก สวิตช์หรืออะไรเงี้ย อันนี้มันไม่ได้นะเราไม่ได้จ่ายไฟตลอดเวลาใช่ใช่อันนี้เราไม่ใช้ MOSFET เราไม่พูดถึง MOSFET กับ ตัวทรานซิสเตอร์เพราะว่าตัวนี้เราหน้าที่ของมันก็คือว่า ปกติใช่ไหม เขาก็จะเอาสายไฟมาจิ้มขั้วหนึ่งใส่ขั้วหนึ่งใส่ขั้วลบมาจิ้มขั้วบวก จิ้มปล่อยจิ้มปล่อยใช่ไหมเพราะถ้าจิ้มมากเกินไปมันร้อนแล้วไอ้ตัวชาร์จจะพังเหมือนที่ของผมพังเนี่ย ผมก็เลยจะใช้ว่าผมจะลองชาร์จดูเนาะผมก็เคยชาร์จมือดูผมก็ชาร์จทีละ10 วิพัก10 วิ ชาร์จ15 วิพัก10 วิชาร์จ20 วิพัก10 วิเนี้ยสลับไปสลับมาเนี่ย ผมก็เลยได้ไอเดียว่าเอ๊ะ สมัยก่อนเราเล่น Arduino ใช่ไหมเราจะมีพวก มีรีเลย์อยู่เนี่ยรีเลย์ตัวนี้ รีเลย์ใช้ไฟ5โวลต์ไปควบคุมไปเป็นไฟพวก AC พวก220โวลต์ได้ทนได้10 แอมป์เงี้ย เราก็เอ๊ะ เราก็ต้องใช้ประโยชน์จากมันหน่อยใช่ไหมเรามีเนี่ย เราก็มีอุปกรณ์แล้วก็ไปเขียนโปรแกรมที่ตัว ESP เนี่ย826เนี่ย เอาเลขมันสั้นๆว่าอะไรเดี๋ยวว่า ตัว ESP ก็ได้เราก็ไปเขียนโปรแกรมให้มัน เฮ้ย ตัวเนี้ยรู้สึกว่า ตัวนี้มันของถูกอะเนาะ สั่งมาจากจีนเนี่ยมีเป็น10 กว่าตัวเนี่ย สั่งมาไว้3 ปีแล้วไม่ได้ใช้มารู้สึกมันไม่ค่อย work อ่ะ มันไม่รู้หรือว่ามันเสียตัวเนี้ยมัน เดี๋ยวมันเนี่ยเดี๋ยวมันจ่ายเพราะว่าโปรแกรมที่ตั้งไว้อะ เดี๋ยวนะ ที่ออกแบบโปรแกรมไว้ใช่ไหม ให้มันชาร์จ15 วินาทีแล้วก็ให้ชาร์จ20 วินาทีแล้วก็หยุดชาร์จ15 วินาทีสลับกัน ชาร์จ20 วิหยุดชาร์จ15ชาร์จ20 วิหยุดชาร์จ15 วิเนี่ยมันสลับกัน แต่ว่าเหมือนตัวเนี้ย รีเลย์มันจะไม่ค่อยทำงาน เนี่ยเนี่ยนะตามหลักเนี่ย ถ้าชาร์จเราเช็คได้เนี่ยคือตัวเนี้ยเรารู้ว่ามันทำงานไม่ทำงานมันคือไฟ ไฟ220เข้าแปลว่าทำงานตัวนี้ไฟ12โวลต์ก็ติดนี่มันทำงานพอถึงเวลาครบ15วิมันต้องตัด การทำงานเนาะเราก็จับเวลามันไว้ใช่ไหม พอมันนี่มันจะดับเองใช่ไหม พอไปอีก15วิ15วิติด หลังจากนั้นมันจะติดอีกประมาณ20วิแล้วมันก็จะดับสลับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสั่งหยุด แล้วลองดูว่าแต่ปัญหาคือตอนนี้ดีเลย์เรามันเก่าเก็บไม่รู้มันเสียหายตรงไหนมันมีตัวใหม่อยู่แต่ยังไม่ลองแกะเนี่ยเห็นไหมติดมันจะติดเนี่ย มันจะติดของมันไปประมาณ20วิ20วิน่าจะตกประมาณแถวๆ10อะเนาะแถวๆ31นาทีไอ้31นาทีประมาณ10วิมันจะดับเอง ลองดูเนาะ ประมาณแถวๆ10นี่แหละดับแล้วเห็นไหม ถ้างั้นบวกไป15วิก็ต้องอยู่25 26ประมาณ27เพราะมันจะมี delay มันจะช้าลงหน่อยนะ บางทีมันไม่ได้ตัดเป๊ะๆมันอาจจะเคลื่อนไปนิดนึงประมาณสักวิอะไรเงี้ย วิ2วิก็เป็นไปได้เพราะตัวมันเองอ่ะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่มันถึงของมันราคาถูกอะเนาะ เห็นไหมติดมันก็ติดสลับเนี่ยหลักการ ก็คือเราก็เขียนโปรแกรมเข้าไปควบคุมบนเว็บได้เลย เนาะแต่ก่อนก็จะคุมบนหน้าจอแล้วตัดปัญหาจะเอาแบบเข้าเขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนทำ ที่เขาทำกันเนาะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนทำเซิร์ฟเวอร์ทำอะไรของมันแบบว่า เหมือนต้องเข้าไปในตัวมันเองอ่ะเหมือนเข้าไปในเค้นใน อะไรคลิกอะไรคลิก เรียกไม่ว่าถูกไม่ได้เรียกนานเนาะเพราะว่าไม่ได้เรียนมาด้านนี้แต่เป็นคนที่ค้นคว้าหาความรู้ก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยนะตอนเนี้ยสถานะyour device status คือ1 charging คือนี่คือระบบชาร์จอยู่นะแต่เรายังไม่ได้ต่อสายชาร์จเลยไม่ต่อแต่เราลองดูว่าระบบมันทำงานจริงไหมแล้วเราค่อยชาร์จดูว่า ช่วงเวลาที่เราตั้ง 15-20 วินี่มันเพียงพอไหมชาร์จ 20 วิหยุดชาร์จ 15 วิเนี่ยมันเป็นไงมันปลอดภัยสำหรับอุปกรณ์เราไหมว่าไดโอบีเราร้อนเกินไปไหมหม้อแปลงเราร้อนเกินไปไหมเราก็ระบายความร้อนอยู่ใช่ไหมเราก็จะดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมถ้าว่าสเปคของเรามันยังรับได้อยู่ต่อไปเราอาจจะชาร์จเป็น30วิหยุดพัก10วิอย่างนี้ก็ได้เราก็ calibrate หาช่วงเวลาที่เหมาะสมเสร็จแล้วเราก็ค่อยทำอุปกรณ์ให้มันอยู่ในรูปที่ เป็นเครื่องชาร์จมาตรฐานตัวหนึ่ง นะสำหรับใครที่มี capa แล้วแบบว่ากลัวเครื่องชาร์จพังเนี้ยเราก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้ อย่างเงี้ย ใช่ไหมมันก็จะมี ตอนนี้มันสถานะอยู่1ใช่ไหมถ้าเราจะ off เราปิดนะ ถ้าเราปิดต่อไปปุ๊บ แต่ตอนนี้ให้หน้าจอมัน refresh เอง5วิตอนนั้นตั้งไว้วิหนึ่งแต่ข้อเสียมันคือไอ้ตัวหนังสือวิ่งอ่ะมันวิ่งไม่ได้มันเร็วเกินแต่5วิก็คงไม่ได้เสียหายอะไรมากมายหรอกเนาะเวลาเราจะหยุดให้มันช้าอะไรเนี่ย เกินไปแค่5วิก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร แต่ปัญหาคือ จริงๆไฟมันไม่น่าจะติดนะ เพราะบางทีตัว delay มันรวนหรือเปล่าเพราะว่าโปรแกรมเราหรือว่ามัน คำสั่งมัน delay มันช้านะแต่จริงๆอ่ะพอ standby เป็นศูนย์เนี่ย ไฟจะต้องไม่ติด แต่ลองดูหลังจากนั้นมันทำงาน15วิก่อน หลังจากไฟติด20วิแล้วมันจะดับไปเลยไหมเพราะว่ามันต้องไปเช็คเงื่อนไขก่อนว่าอ๋อสถานะมันเป็นศูนย์นะ คือต้องตัดการจ่ายไฟนะต้องไม่มีการจ่ายไฟเนี่ย แต่คำสั่งเดิมใน loop มันอาจจะเป็น loop สุดท้ายเราต้องลองดูว่า มันจะดับไหม ถ้ามันไม่ดับ แปลว่ามันสลับกันเหรอ เดี๋ยวเราเช็คได้ว่าสลับไม่สลับเดี๋ยวเราปิดอุปกรณ์แล้วเปิดใหม่เพราะว่าตามหลักถ้าเรา อยู่ที่ศูนย์มันควรจะดับแต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ test ลงโปรแกรมปุ๊บก็มา write เลย มาลองอันนี้เลยเพราะว่าตัวโปรแกรมบางทีเราอาจจะสลับก็ได้คือ standby ของเรามันจะอาจจะอยู่ในตำแหน่งชาร์จก็ได้มันอาจจะสลับแต่มันไม่ได้ยากเลยเราเข้าไปแก้โค้ดในคอมแค่นั้นเอง ไปแก้โค้ด เป็นไป digital write ใหม่ก็ได้ write ให้แบบเป็นศูนย์เป็นหนึ่งให้จ่ายไฟไม่จ่ายไฟแค่นั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวลอง สมมติปิดก่อนปิดทุกอย่างเลยปิด Arduino ปิดทุกอย่างเลย ปิด สมมติเราเปิดเนาะเปิดดูให้มันทำงานดูว่า ถ้าไฟมันติดจริง แปลว่า อาจจะเขียนโปรแกรมสลับ แปลว่า เปิดมาให้มัน ให้ศูนย์นี่มันสลับว่าแปลว่าจ่ายไฟไงเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยน จะเปลี่ยนโค้ดแค่นั้นเอง นะ ไม่งั้น ก็ไม่เกี่ยวเดี๋ยว อ๋อใช่มันจะไม่สลับเลยไง เพราะว่าเหมือนมัน standby คือแบบเหมือนมันชาร์จตลอดเวลาน่ะคือจริงๆมันไม่ควรจะชาร์จตลอดเวลาใช่ไหมแต่ถ้าเราเลือกอันนี้เป็นศูนย์ถ้าเราเลือกเป็นหนึ่ง ปุ๊บ ถ้าเราเลือกเป็นเนี่ยปุ๊บจริงๆอ่ะ ไฟมันควรจะดับแต่พอเรากดหนึ่งปุ๊บมันควรจะติดแล้วดับสลับกันเพราะว่าเราจะชาร์จแบบ ชาร์จให้ไฟเข้า20วิ หยุดชาร์จ15วิ แล้วก็สลับชาร์จ20วิเงี้ย เดี๋ยวรอดูประมาณ มันติดละ แต่อันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปแก้โปรแกรมเพราะว่าคอมมันอยู่อีกคนละห้อง แล้วมันต้องถอด ตัวนี้ ตัว Arduino ออกไปลงโปรแกรมใหม่ เพราะว่ายังไม่ได้ทำ OTA เนาะ ATO หรือ OTA จำไม่ได้ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วทำได้หมดทุกอย่าง <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็ลืมหมดทุกอย่าง <laughs> ต้องมารื้อฟื้นใหม่หมด แต่ก่อนสามารถอัปเดตอัปเกรดได้เลยโดยไม่ต้องเอามาเสียบกับคอมเลยเอาแบบ Wi-Fi มันอุปกรณ์มันต่อของมันอยู่แล้วใช่ไหมมันอยู่ที่ไหนช่างขอมันต่ออินเทอร์เน็ตไว้เราสามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ให้มันได้ตลอดเวลาเงี้ยมันก็คือถือว่าโอเค work อะ ถ้าเราทำเป็นนี่ถือว่า work สุดๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จดูดีกว่านะว่ามันจะยังไง ไหนๆก็ไหนๆอ่ะเดี๋ยวเบรกเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะค่อยมาไลฟ์ใหม่สวัสดีครับ